สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันในหน่วยเรียนที่ 4 นะคะ ค่ะ บทที่ 2 นะคะ เป็นการสร้างแอนิเมชันอินโฟกราฟิกด้วย Animation Lines นะคะ ค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปยังหน้าแทรก แล้วก็เลือกรูปร่าง แล้วก็เลือกเป็นวงกลมนะคะ ตอนวาดให้เรากดชิปไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้มันเป็นทรงกลมค่ะ แล้วก็เลือกแทรกรูปภาพมานะคะ รูปภาพตามที่เราต้องการค่ะ แทรกมานะคะ ขยายให้ใหญ่นิดนึง ค่ะ แล้วก็ไปยังครอบตัดค่ะ แล้วก็เลือกอัตรากว้างเป็น1:1นะคะ แล้วก็เลือกอีกครั้งหนึ่งเป็นเปลี่ยนรูปร่างเป็นทรงกลมนะคะ เป็นวงรีทรงกลมนะคะแล้วก็ขยายส่วนของวงกลมสีพื้นให้ใหญ่นิดนึง แล้วก็ลากไปนะคะ ปรับให้มันพอดีกันนิดนึงนะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อพอดีตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้กรุ๊ปทั้งสองนะคะ เลือกเป็นจัดกึ่งกลางนะคะค่ะ แล้วก็มาเลือกตัวเอฟเฟกต์นะนิดนึงนะคะ เปลี่ยนสีขอบให้มันดูดีขึ้น เปลี่ยนวงกลมด้านหลังด้วย ไม่มีเส้นขอบนะคะ แล้วก็ไปเลือกยกนูน เลือกตัวแรกเลยค่ะเพื่อให้มันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เราก็ทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ เป็นหัวข้อหลักของเรานะคะ เราเลือกตกแต่งได้ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะค่ะ แล้วก็ไปยังแทรกเลือกรูปร่าง เลือกเป็นตัวบล็อกส่วนโค้งมานะคะ เราจะทำการวาดให้มันประมาณครึ่งวงกลมนะคะ ให้อยู่ประมาณครึ่งวงกลมค่ะ แล้วเราก็ไปขยับตรงวงกลมสีเหลืองนะคะ ให้มันแคบลงนิดนึง ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือก หมุนมันนะคะ หมุนมันมาตามแนว เลยค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นก็ ทำการแทรก รูปร่าง เลือกเป็น มุมมนนะคะ สี่เหลี่ยมมุมมน วาดออกมาค่ะ แล้วก็ คลิกตรง ปุ่มเหลืองๆเหมือนเดิมค่ะ ให้มันเป็นโค้งมนที่สุดนะคะ ก็มาวางไว้ทับของ ทับไว้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนสี ตามความต้องการ ไม่มีเส้นขอบนะคะ ก็เลือกวงกลมมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แทรกมา แล้วก็ มาวาดมันให้พอดีกับตัวช่องสี่เหลี่ยมของเราค่ะ ให้เท่ากันนะคะ ซูมนิดนึงนะคะ เพื่อง่ายๆต่อการวาด ก็เลือกไม่มีเส้นไปนะคะ ก็ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ขยับนิดนึง แล้วก็ไปเพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ เลือกเป็นเส้นนะคะ หรือว่าลายนะคะ หรือว่าลาย มันก็จะลงมาแบบนี้นะคะ เราไปเลือกเป็นตัวเลือกเอฟเฟกต์นะคะ เลือกเป็น ขวา มาจากทางด้านไปด้านขวานะคะ ค่ะ เราก็สามารถคลิกปรับระยะทางความยาวของมันได้ค่ะ ระหว่างคลิกก็ให้กดชิปไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ไปเลือกเป็น พร้อมก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อให้มันทำการ เล่นเองได้นะคะ เราลองคลิกดูปุ๊บ ประมาณนี้นะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็ เลือกเป็น Animation แบบคลี่นะคะ ก็เลือกตัวเลือกเป็นคลี่ไป จากด้านซ้ายปุ๊บ อันนี้ ก็เลือกปรับเป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะคะ ลองเล่นดูนะคะ จะได้ประมาณนี้ ก็เลือกเปลี่ยน สี ให้เราพิมพ์ข้อความนะคะ เพื่อใส่ไปใน ช่องสี่เหลี่ยม เรา สามารถตกแต่งตามความต้องการได้เลยค่ะ ปรับให้พอดีนะคะ หลังจากนั้นก็เพิ่มภาพเคลื่อนไหวให้ข้อความสักนิดนึงนะคะ พร้อมก่อนหน้านี้ หน่วงเวลาให้ข้อความสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ลองเล่นดูนะคะ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราทำการเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนกัน ค่ะ จะได้ประมาณนี้ มันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ จะดูเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ เราไปแทรก วงกลมมาอีก รูปหนึ่งนะคะ ทำการวาดให้พอดีกันเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราจะทำในส่วนของหัวข้อมันนะคะ เราแก้ไขข้อความค่ะ พิมพ์เลข1ลงไป ก็จัดรูปแบบตัวอักษรสักนิดนึง เพิ่มขนาดสักนิดนึง ก็ ไป เอฟเฟกต์รูปภาพ เลือกเป็นค่าที่ตั้งไว้นะคะ อันแรกเลยค่ะ ก็ให้เราเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเดียวกัน ก็จะกลายเป็นมี ในส่วนของหัวข้อขึ้นมานะคะ พอเราลองพรีวิวดูก็จะ ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ทำการ Copy มาได้เลยค่ะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ Copy มาได้เลยค่ะ ลากมา วันนี้จะทำสัก 3 ข้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อค่ะ 2 3 แล้วก็เปลี่ยนเนื้อหานะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีให้ชิ้นพิมพ์อันที่ 3 ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีของแต่ละข้อให้แตกต่างกัน ก็ขยับออกมานิดนึง เปลี่ยนสีวงกลมด้านใต้ด้วยนะคะ ขยับมานิดนึง เปลี่ยนสีวงกลมด้านใต้ด้วยค่ะ ก็จะมาลองนำเสนอดูปุ๊บก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปปรับนิดนึง เปิดหน้าบานหน้าต่างมานะคะ แล้วก็ให้เลือกตรงเอฟเฟกต์เส้นของเรานะคะ เป็นเริ่มจากหลังนะคะ เริ่มจากหลังหน้านี้ หลังก่อน เริ่มจากหลังก่อนหน้านะคะ มันก็จะเริ่มแสดงเป็นลำดับเป็นลำดับไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ลองกดเปลี่ยนสี ขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณนี้แล้วก็กดนำเสนอดูนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาของตัว Animation Lines นะคะ เราก็ไปต่อกันตัว Animation ตัวที่ 3 กันต่อเลยค่ะ